เพิ่งกลับจากออกกำลังกายสภาพผมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าสาต้องรวบผมเวลาไปออกกำลังกายเนาะ เดี๋ยวมาแกะผมดูดีกว่าว่าหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วผมของสาจะออกมาในสภาพไหน ใช้มือ จะแต่งทรงผมสักหน่อย ดูซิว่ามันจะรอดไหมหลังจากไปออกกำลังกายมา สระผมมาเมื่อวานซืนนะคะ ให้ดูกันจะชัดว่ารอดหรือร่วง สระผมมาเมื่อวานซืนแล้วก็เพิ่งไปออกกำลังกายมาด้วย ก็ได้อยู่นะ ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้ฟู จนดูไม่เป็นทรงนะคะ นี่ ถ้าไม่ได้จับลอนตามขั้นตอนที่สาทำนะคะ ผมมันก็ จะไม่ได้ออกมาเป็นทรงแบบนี้ ดูความเป็นลอนก็ยังคงเป็นลอนสวยอยู่เนาะ นี่เลย เวลาที่สาเซ็ตผมนะคะ สาจะใช้ leave-in conditioner ครีมจับลอน เจล แล้วก็เซรั่มในการบำรุงที่ปลายผมนะคะ ดูปลายผมของสา ขนาดหลังออกกำลังกายมาลอนก็ยังคงอยู่รอดนะคะ อยากได้ลอนสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องลองครีมจับลอนของ Let's Be Curly ค่ะ